บนโลกนี้เนี่ยย่อมมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน เหมือนกับหยินหยาง ในร้ายก็มีดี ในดีก็มีร้าย มั้งผมก็ไม่รู้ผมมั่ว ถ้าพูดถึงในโลกของ Project Zomboid มันมีอาชีพหัวขโมย แล้วขั้วตรงข้ามคืออะไรล่ะ ก็คงเดาไม่ยาก มันก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธปืนอย่างมาก เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบปกป้องผู้อื่น ปกป้องประชาชนนะโดย skill ที่ตำรวจจะมีเนี่ยก็คือบวกสองการบรรจุกระสุน บวกสามการเล็ง และบวกหนึ่งความปราดเปรียว ส่วนทักษะที่สำคัญเนี่ยจะมีการบรรจุกระสุนบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเล็งบวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความปราดเปรียว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้คงจะเวลง่ายน่าดูนะ อาชีพตำรวจจะเป็นอาชีพที่เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธเป็นอย่างมาก อาวุธปืนน่ะยิ่งกว่าทหารผ่านศึกซะอีก เพราะว่ามีการเล็งถึงบวกสาม ในขณะที่ทหารผ่านศึกมีแค่บวกสอง เยอะกว่าตั้งเวลหนึ่งเนี่ย ข้อดีของการมีเวลการเล็งที่สูงเนี่ยจะทำให้เรายิง zombie ง่ายขึ้น ยิงโดนง่ายขึ้นนะพูดแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆ รวมถึงเวลาเดินยิงและโอกาสติดคลิกอีกด้วย ยิงเข้าหัว headshot โอกาสสูงด้วย ซึ่งการที่มีบวกสามเยอะที่สุดในบรรดาทุกอาชีพ อาชีพนี้ก็คงจะเป็นสิงห์มือปืนอาชีพเดียวแล้วล่ะ การเล็งเนี่ยโดยปกติในเกมอะเวลาเล็งเราจะเห็นกรอบรอบตัว zombie เป็นสีเขียว ซึ่งเมื่อเลเวลสูงแล้วเนี่ยเราก็จะยิงโดนง่ายขึ้นอย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วการที่ยิงโดนง่ายขึ้นหมายความว่าไง มันเกี่ยวข้องกับกรอบสีเขียวครับ ก็คือเวลาเล็ง zombie เนี่ยถ้าคนที่มีเลเวลสูงๆกรอบสีเขียวรอบตัว zombie มันจะเขียวเร็วขึ้น ซึ่งความเร็วของไอ้กรอบสีเขียวรอบตัว zombie เนี่ยมันก็ขึ้นกับ skill การเล็ง แม้แต่ตอนเดินยิงก็ตาม ตอนเดินยิงความแม่นยำจะน้อยลง แต่สำหรับคนที่มี skill นี้สูง กรอบเขียวอาจจะไม่ได้สีจางลงมากจนยิงไม่ได้ มันก็เขียวนะยิงโดนนิดๆ ส่วนการบรรจุกระสุนหรือการ reload เนี่ย skill นี้มีผลกับเวลาที่เราเอากระสุนใส่ซองปืน รวมถึงการเอาซองปืนหรือ magazine ปืนเนี่ยใส่ปืนเพื่อ reload อีกด้วย ซึ่งมีเลเวลสองก็น่าจะ reload ได้เร็วพอสมควร ส่วนความปราดเปรียวก็ความคล่องตัวผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน โดยรวมแล้วเนี่ยอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถนัดเรื่องการใช้ปืนเป็นอย่างมาก มีการเล็งถึงบวกสามนี่ก็โคตรเยอะแหละ แต่อาชีพนี้เนี่ยกินแต้มไปถึงลบสี่เลย แต่ก็ไม่มากเท่าโจร โจรตั้งลบหก แล้วก็จำไว้ด้วยว่าการใช้ปืนในโลก zombie เนี่ยมันคงจะไม่เป็นไอเดียที่ดีหรอกนะ ใกล้จบละซีรีส์อาชีพเนี่ยสำหรับตำรวจไว้แค่นี้แล้วกัน บาย